ลิปแท่งเดียวนี่เปลี่ยนสีผิวได้เลยขนาดนั้นหรือเปล่า เคยสังเกตตัวเองไหมล่ะ เอาดูตัวอย่างในรูปนี้ก็ได้นะคะ ระหว่างรูปที่หนึ่งค่ะ สีลิปน้ำตาลเข้ม กับที่สองสีอมส้มตรงกลาง กับที่สามสีอมชมพูหนึ่งหรือสองหรือสามที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้หน้าดูสว่างออร่า เราฝึก train สายตาไปด้วยกัน ใครเห็นด้วยกับครูบ้างนะคะว่ารูปตรงกลางรูปที่สองหน้าเขาพุ่งมาเลย ในขณะที่พอทางซ้ายหน้าดูแบบเหมือนมืดๆนะทะมึนทะมึนทางขวาเหมือนจะโอเคขึ้นมานิดนึง มีความ bright ตรงช่วงนี้นิดนึง แต่พอตรงกลางคืออะไร ดูแบบนวลๆสว่างสว่างใช่ไหมคะ ใครเห็นด้วยกับครูบ้างคะ ว่าเป็นสองดูใกล้เคียงกับสามสังเกตไหมว่าทางขวาค่ะ เรามองหน้าเขาโดยรวมหรือเรามองที่ลิปเขามากกว่ากัน หน้าเหมือนดูสว่างนะ แต่สังเกตลิปเด้งโดดเด่นมาเลย สีนี้ไม่ได้แปลว่าเขาทาแล้วโอเคนะคะ สีที่โอเคแปลว่าอะไร หน้าสว่างและปากไม่ลอยอ่ะเข้าใจใช่ไหมมันถึงจะเป็นแบบสีที่แบบกลมกลืนกับสีผิวทำให้แบบส่งเสริมให้เราเป็นสปอตไลท์อ่ะไม่ใช่ปากเราเป็นสปอตไลท์แต่หน้า คนมาโฟกัสที่หน้าหน้านวลหน้าสว่างหน้าละมุนแบบตัวอย่างรูปที่สองทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่สีชมพูที่โอเคละแต่เป็นสีอมส้ม เพราะเป็นโทนอุ่นค่ะ เวลาทาโทนอมส้มๆหน้าจะพุ่งออกมาเลยอ่านี่คือตัวอย่างของสีโทนอุ่นกับโทนเย็น คราวนี้มาดูตัวอย่างโทน warm ส้มๆอย่างที่ครูบอกนะคะรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเป็นสีลิปอมส้มที่เหมาะกับผิวโทนเย็น แต่ถ้าเป็นทางขวาเหมาะกับผิวโทนอุ่นค่ะ ตัวอย่างนี้ระหว่างทางซ้ายทางขวา ใครว่าผู้หญิงทางซ้ายทาชมพูของผิวโทนเย็น ผิวสว่างกว่ากดหนึ่งแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นทางขวากดสองผู้หญิงคนนี้เป็นโทนอุ่นค่ะ เย็นก็เหมือนจะหน้าดูก็หวานหวานใช่ไหมคะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะสีลิปมันเด่นกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครูจะบอกว่าบางทีอะบางคนมองอาจจะมองว่าทางซ้ายก็ดูสว่างกว่านี่ถ้าชอบแบบนี้ไม่ผิดนะคะทุกคน พวกอย่างเงี้ยคืออย่าไปแบบเครียดอย่ายึดเป็นแบบอะไรตายตัวเยอะ เอาแค่แบบที่เรารู้สึก happy พอใจเห็นหน้าตัวเองโหหน้าฉันสว่างใสจังเลยฉันทาลิปสีนี้ฉันใส่เสื้อสีนี้แล้วแบบโหหน้ามัน bright มากเลยอะรู้สึกโอเคอย่างเงี้ยจบเออแล้วแต่ชอบอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าอยากให้ตัวเองแบบสว่างเด่นแบบในระดับเบอร์ไหนนะคะ เลือกได้เพียงแต่ว่าเวลาเรามีความรู้พวกเหล่านี้เวลาเราไปเลือกสีลิปเวลาเราไปเลือกสีเสื้ออย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นนะว่าเราเป็นผิวโทนไหนแล้วเราใส่สีอะไรทาลิปสีอะไรแล้วหน้าเราออร่ามันก็จะสนุกขึ้นเราเลือกเป็นขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าทาแล้วไม่ดำดับทำให้อะไรผิวออร่าแบบไม่ต้องเดาด้วยโหวันนี้สอนมันอยู่ในมินิคอร์สเลยนะทุกคน